สวัสดีครับนี่ครับเราอยู่กับน้องๆเหมือนเดิมครับวันนี้พลท็อปเพิ่งตื่นครับพลบีมจ่าโอมกระบองพิเศษปู
พลโอม
ครับรัชตะครับ
ชื่ออะไรนะ ฮะ
รัชตะครับโอครับ
ชื่อเล่น โอ เก๋า ฟุก
เติ้ลครับ
เติ้ล
กายนะครับ
กายกายกายนะครับ นี่มื้อนี้ได้เมนู มื้อนี้เขาสิ ไข่เจียว
ไข่เจียว
อะไรนะเจ้าโอม
กะเพรา
กะเพราเครื่องในไก่นี่ครับกะเพราเครื่องในไก่กะเพราเครื่องในไก่เดี๋ยวผมจะเป็นคนผัดเองนะผม
กะเพราเครื่องในไก่ครับ
อ่า เอาไปต้มแล้วครับ
ต้มมาแล้ว
ไปต้มเพื่อลด ลดขั้นตอน
เอ่อลดเวลาในการทำ
นะครับแล้วก็สิ แก้ข้าวแก้มันสิบ่ข้าวครับเอา ขั้นตอนแรกเบิ้ง
ไข่เจียว
อะไรนะไข่เจียวพลบีมมันใส่อะไรบ้าง
ไข่เจียวคนบีม
ดี
ปรุงอะไรนะ
ใส่อะไรบ้างเอา
ซีอิ๊วขาว
เออ
ซีอิ๊วขาวน้ำตาลพริกไทย
มื้อนี้ วันนี้ จะเป็นการประชันกันระหว่างไข่เจียวพลท็อปกับพลบีม
อ่า
เอาลุยอะไรนะใส่อะไรบ้างนะ ลืมแล้ว
ซีอิ๊วขาวน้ำปลาน้ำตาล
เอา เอาใส่ เฮ้ย
เออปู
ท็อป ชาโคไหมเนี่ย
ไม่ลง
เอ๊ะจ่ายเห็นไข่เจียวไฟแดงล่ะ นะครับ เมื่อคืน เมื่อคืนไปงานมาครับ มีคนมาทักครับ
อ่า คนคนท็อปไปไหน
ผมเดินเดินข้างหลังเนี่ยจ่าศักดิ์จ่าศักดิ์ โอ้ครับเอ้าใช่จ่าศักดิ์จริง ๆ ด้วยเขาบอกโอ้ขอบคุณครับ อ่าคนมาเขาบอกว่า เนี่ย ชอบมากเลยเอ่อผักบุ้งไฟแดงอ่ะ
เอ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่ครับ
แก่ครับจ่าแก่ครับ
เออหน้าแก่ยัง นี่ นี่ครับคนบอกว่าโอ้ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ ที่จำกันได้ผมก็ ก็ดีใจครับดีใจยอมรับนี่อีกคนนึงถามหาใครนะ
จ่าโอม
จ่าโอม
จ่าโอมเห็นจ่าศักดิ์ไหม
เออใช่โอมไม่จ่าจากไหม
โชว์เล่
ยังไงนี่เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย มาดีเลยพลบีมวันนี้
โอ้โหมัวได้คุยกันพลบีม
โหโชว์
อืม
ไปแล้ว
สเต็ปกลับไข่
เอาใส่ถ่านนั้นนะ
สเต็ปกับใครก็ไม่ไม่ทัน
เออใส่ถ่านนี้ วันนี้อยู่กันมาหลายครับ อ่า
ติดภารกิจ
ติดภารกิจกัน
นอกหน่วย
กะ อีกอย่างหนึ่งก็คือของแสบเพราะสิเบิร์นไผหลายครับ
ใครอยู่ <laughs>
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจ่า
เมนูนี้พลท็อปกินไม่ได้ครับ
ใคร
อะไรนั่นเนี่ย
หัวครับ
กินได้ครับน้ำ
เฮ้ย
อืม
อืม อันนี้จะโชว์ด้วยจ่าโชว์ อืม จ่ายอีกแล้ว อ่านี่ครับมา เป็นยังไงบีม วันนี้ไม่ชาโคเพราะอะไร
ไม่ครับไม่ครับ
เพราะอะไร
พลาดไปแล้วครับ
ไม่ไม่
เออ
ผมพลาดไปแล้วครับ
เอาแล้วเหรอ
เอาละครับ
เอาแล้วได้แล้วเนี่ย
เออ โอ้โหมาเผลอแป๊บเดียวคนบีมเสร็จแล้วครับ
หอมแล้วเนี่ยบนบีม หอมแล้วครับวันนี้
อืมยังไงเจ้าโอมเฮ็ดได้ปะเนี่ยเฮ็ดได้ปะ
จ่าโอมหิวเขาเลย
มือหลังเสียเจ้าโอมเฮ็ดได้ครับเนี่ย เฮ็ดได้ปะเนี่ย
ได้จ่าโอมมาซอยเชฟพลท็อปมาพลท็อป
เอา เอาน้ำมันใส่เลย นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ
ฝีมือพลบีม
ฝีมือคนบีมครับ
เร็วลุก
ไหน
อืม
โอ
ได้อยู่ได้อยู่
้ แซ่บๆครับ
อืม
ฝีมือพลบีมซิม
ได้ปะ โอเคครับ
เออร้อน
นี่เรียบร้อยครับ รอดูพลท็อปครับพลท็อปกำลังเตรียมของอยู่โอเคครับ